ไปแล้ว สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องแม่บ่าวรุ่ง ไปหาหน่อไม้มา สิไปแกงอยู่เฮือนลุง บ้านหลังสีเขียว ไปหาหน่อไม้มาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ลูกป้าลุงเบิ่งซ้ำ ฟ้าวสวย
ได้หยังแน่
ได้หน่อไม้แน่ หมากกะทันนี่
หน่อไม้กับหมากกะทัน
แม่น ไปกินอยู่เฮือนลุง สู่ลุงกิน แกงสู่ลุงกิน
ได้หลายบ่หน่อไม้
เด้ พอแกง
กับหมากกะทันเนาะ
แม่น
นี่บ่ลุงเอ้ย
หมากกะทันไปฝากลุงแน่ ไปบ้านหลังสีเขียว
ทางข้างหน้าบ่ลุงเอ้ย
แม่น
ทางลัด
ทางลัด มาทางลัดมื้อนี้มันสวย มาสวย มาหาหน่อไม้ ตื่นเช้ามาบ่ลืมไปหาหน่อไม้ มาสวย ลัดเมือ จักสิพ้อหรือบ่พ้อ ไปพ้อกันข้างหน้า
<coughs> ไปกันเลยป้าลุง ไปเรื่อยๆ รัวๆ เลยป้าลุงเอ้ย เบิ่งหนทางว่ามันสิเป็นจั่งใด บ่อนนี้ก็ยังไคแน่อยู่ป้าลุงเอ้ย บ่อนข้างหน้านี่ติแฮงคัก อ๋อ ล้อมรั้วไปด้วยธรรมชาติ กกไม้กกตอกก็แคมทางอยู่ป้าลุงเอ้ย
หาหน่อไม้ก็บ่ลุง
ตะกี้เฮาว่ามันอันนั้นก็เลยมาทางลัดป้าลุงเอ้ย เพราะว่ามันสวยแฮง อ๋อ อุ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ป้าลุงเอ้ย ก็พ้อกันอยู่เฮือนลุงบอยป้าลุงเอ้ย
ฮอดเฮือนลุง เอาหน่อไม้
ไปข้างในกันเลยลุงเอ้ย จักสิมีไผอยู่ มีคนอยู่บ่ ฮะ หมอหยัง เขียด หมอเขียดนาบ่ อ๋อ ตะ พอดีปิ้งลุงเอ้ย
บอกให้รู้แล้วกัน เอาอีกแล้ว ปิ้ง ปิ้ง เปิดช่องมาเลยนะ สบายดีพี่น้อง ปิ้งหมู ปิ้งหมู โอ้ย เกือบไหม
เลี้ยงอะไรหอย
ฮะ
เอาหน่อไม้มื้อเช้านี่
ว้าย
บ่หลาย
แกงอยู่แล้ว แล้วทำไมมาฝากว่าเลยน่ะ
นี่
เช้านี้กินแล้วปิ้ง ปิ้ง เอ้ย อ่อมหนู แบบ
อ่อมหนูแซ่บๆ
เอาไว้ในใส่ของหัวอาหารนะ
หัวอาหารเป็ดนะ
อยู่ในกล่อง
เออ หัวอาหารไก่เนาะเรา ว่านะ อันคนป่วยกะเบิ่แล้วว่าแกงหน่อไม้ว่าซั่น กินข้าวเช้าแล้ว
แม่น มาก็เร็วกินข้าวไปหามื้อเช้านี่ ไปทำไม อึดอึด โอ้ย ไปแกงอยู่บ่วะ
เฮาได้เห็นหน่อหนึ่งใหญ่
ไม่ใช่
ประมาณว่าใหญ่กว่าแค่เท่านี้แหละ มันกำลังขึ้นเหี่ยวอยู่เลยนี่
นี่ก็นี่
เออ อันนั้น ถ้าเอาเสียมมันด้ามยาวซับแล้วก็ดึงลงมา เพิ่นบ่เห็นดอก ตาบ่ดี <laughs> บ่ส่งสภาพคือมันหน่อใหญ่ใช่ไหม เป็นเหี่ยว
แต่ตรงนี้แหละจับนี้ โอ้ย ยังเป็นเหนียวเด้ จับมาสอนเท่านั้น
หลายเติบอยู่ ทั้งน้ำทั้งตอน มากระทันหวาน
มันกระทันมาเฮ็ดมันก็มันบ่มีเวลา เก็บมาบัดเร็ว สวยเลย เป่าเลย ไปไปไป สวยแล้ว มันไปกันเลยแหละ ไปกัน รู้จักพ่อแม่ไปใช้สามีตื่นมา ไปตั้งแต่ยังมืด
ตากล้องเขาบ่ปากบ่เว้าด้วย
เขาบ่ไปเกาะอันนี้
สติไก่
เก่าได้ไปถ่ายบ่
จะได้
ถ่ายปอกน้ำเกิดข้างนอกก็ได้ตัว น้ำเป็น 11 นาที
ปอกหน่อไม้พุ่นไงมันสิเหลือหลายปานใดบัด
บ่ได้เลย
บ่ได้ประกาศไม่ได้
หลักมาเลยมันสวยเลย
ปอกหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ปอกหน่อไม้แกงแซ่บ
อันคุณคือคุดอีปูกับคารวะจ้ะโอ้แกงใส่อีปูก็แซ่บเลยเนาะ
แต่บ้านเราอะแกง
มันจะเยอะสิ
อยู่ไปบ้านไปบ้าน
มาว่านนั่นน่ะเก็บโทรศัพท์
ไม่ใช่
ทางระบบเพิ่นเขาไม่เรียก เรียกหมดแต่เก็บแล้วบัดนี้ก็จะโทรมา มาเอาเล่มเสา
ไม่ได้หรอก
ของไผปะ
วันหน้าได้ร้อยเราอะ
ต้องไปเลย
วะ
อันนี้งวดละ อืม นี่กันเลย
อืม
มันจะพันแล้วหมื่นแล้ว เก็บกระเป๋าเงิน
เจ้านะ
เอาเพิ่นมานำบัตรกับตัวเองอยู่แล้ว มาเก็บของพ่อบอกลุยดีแล้ว
บ่ว่าไป
เก็บเงินเก็บกระเป๋าเงินเก็บกระเป๋าเงินที่เหลือเก็บซื้อ
แล้วไผได้เก็บอ่ะ
เก็บเองนี่แหละ
เงินหลายปานใด
โอ้เข้ามานะแม่
จากเงินจะพันแล้วไปซื้อเครื่อง
ไผ
พ่อคุย ไป 20,000 กีบ ซื้อเครื่องซื้อน้ำมันซื้อเครื่อง
เข้าแล้ว
เก็บโทรศัพท์ก็เจ้าเว้นน่ะข่อยพอกินเด้
แต่ไม่ได้เลยว่ะ
น้ำใจคนมันไม่มีแค่นั้นแหละพี่น้อง
คนเรามันไปแจกบ่ เพราะว่าภาษายังมัน ก็ขึ้นรถแล้วเนาะ รถถ้าเขาเห็นคนเฒ่าแก่เนาะ
แต่จะดูปล่อยแล้ว
เขาลูกให้
บ่ปล่อยเขามาเพิ่นแล่นมาพี่
อันนี้รถ
จักไปทางใด
ถ้าใจเขาอยากมาออกกลางออก แต่มันแคบแต่มันนั่น
กำลังขึ้นเที่ยวเจอสันไทยนี่แหละ
คืออาหาร
น้ำเสาเนาะอึดอึด
เองไปหาเบิ่งเองไปหลอกเบิ่งไกลแล้วไปส่องเบิ่งว่าขึ้นเหี่ยวว่ะ คันซั่นน่ะถ้าแม่นซั่นก็ประมาณอีก2-3มื้อเจ๊ให้มันขึ้นซุนมาหนึ่งเลย แกงหัวหนา เขาบ่ได้หดน้ำมานะมันจะบ่ขึ้นนะ
แม่น รถหน้ามัน มัน
ที่ว่าปีแล้วได้กินตลอดปี แต่กินกับฮูดกับฮูดเอ้าบอกกันเนี่ย
โอ้ยให้แม่บ่าวลูกหุงก็อย่ามันแล้ว
แล้วบ่จี้กันมันสุกเนาะ
หุงเลยเด้อเฮ้ยมึง แต่ตอนนี้กูสิไปแล้ว
ไปใส่น่ะ ลงมาเตียง เพราะว่าสิขุดกระปู
ไปหาของป่าน้องสาวหลาบ่ไป
บ่ขุดขึ้นบ่เฮิงดอกกระปูน่ะ มันขึ้นโลด น่าสิละมันหยัดอะไรมันบ่ไปแล้วบัดนี้มันสิไป
ไปเหยียบแม่งซ่อนมาว่าเนี่ยคนเป็นเช้าพี่น้อง
แม่น แต่น้อยเดียว
สุดท้ายได้กินแต่ครอบครัวเฮา
มีน้อยเดียวโอ้ย
บ่มีไผได้กินนำเลย
แม่งกุ้ม
บ่ให้ไปเหยียบอัน บ่ให้ไปหลายบ่อนได้
บ่ก็แม่นบ่ตะเลิดตะเลยก็สิได้บ่ฮะ
ทำไมทำนี่ก็
เออ
เรื่องนั้นน่ะเขาได้บ่พอ
น้องบ่าวดุยนะป้าส่งศิลาพี่น้องเอ้ยตักหน้าก็มาเหยียบแม่งซ่อนก็ได้ทั้งปลาดุกปลาโข
น่าเอามาจะไป
สงสัยต้องสั่งเพิ่นมาแล้วเนาะ
บ่บอกบ่าวดุยว่าบ่าวดุย
<laughs>
อันบัดเจมื้อได้สิสู่ป้าก็เจ้าจะลืมบอกข้อยเด้อว่ะ
มันถูกอยู่ได้เลย
บ่ดู
คือว่าน้องเขาเจ้าบ่เคยบก
มีกุ้ง
ไปเหยียบมันไงเมื่อวานน่ะ เขาไปทางในกู บ้านไม่ตาน่ะ
เออ ก็น้องที่ชื่อไปเนี่ย
วันนั้นน้องจับไปบ่
เออ
น้องทำบ่
อันดินอันนี้เหนียวนะเฮ้ย เหยียบก็บ่ลง
เต้นกันเดียวเนาะ
เขาพูดแล้ว บ่ คำแม่นไปหน้าแม่ลูกโลกก็สิได้อยู่เวลานี่ขายอยู่ขายตรงนี้นะ
ไปเพื่อสิเป่งน้ำใส่กระปุ้ย
บ่ เฮาก็บ่เอาแล้วตัวเป็นน้ำใส่กระปุ้ยนี่
เอาตัวใหม่เนาะ
เอาตัวมันมีน้ำอยู่แล้ว มันก็มีอยู่ขาย
ดินย้ายกว่านี้อยู่ใช่ไหม
มันจะบ่เป็นนะ
ใจ
มาคันคือมาใหญ่แต่ว่า เมื่อคืนสาวจ่อยเป็นคนกิน โอ๊ย สาวจ่อยเป็นคนหาไป น้องเยี่ยมกับน้องมอส กินเบิดปลานาง
หาหยัง
มาคัน ป้ามาตักอันหวานไป อีป้าก็เอาไปบวกเดียว เฮ้ย เจอมันสิกินเรือนแบ้เต้นบ่อยากมัน มันคันคอนางอะ
บัดไปมันคาวโพดบ่
บัดพ่อเฮาเอาบ่วงเดียวไป เขาก็ถามหาบ่วง
คาวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิด
มาฮอดนี่ป้าลุงสิจบคลิปเนาะป้าลุง
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ป้าลุงนะป้าลุง
ก็คลิปหน้า
ขอบคุณล่วงหน้า สวัสดี